I don't know no name. สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะก็ เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พวกเราจะเดินทางไปร่วมพิธีแห่เทียนพรรษานะคะคุณผู้ชมค่ะ เพิ่งจะผ่านประตูโขงมานะคะ ก็ ถ้าเกิดเจอตามข้างทางวิวสวยๆนะคะ ก็จะบันทึกภาพให้ให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีภาพสวยนะคะ ค่ะ ขอหยุด วิดีโอตรงนี้ไว้แค่นี้นะคะ
To Highway two thirty-one Bypass Frontage Road.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้มาถึง roundabout แล้วนะคะ เออรถก็ไม่เยอะมากค่ะเพื่อนๆ อากาศวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ มีเมฆนะคะ แต่โชคดีฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ เป็นวันวันอะไร วันจันทร์นะคะ คุณผู้ชมวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เข็มที่ชี้บอกนะคะ ด้านขวามือพี่โกเด้เอ้ยพี่โกเด้อ๋อโอเค ค่ะ ทางนี้เชสโซน go go straight เป็นศรีสะเกษค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า มันเป็นทางสองทางนะคะ ถ้าไปอีกทางหนึ่งก็คือ เข้าในตัวเมืองนะคะ ตรงนี้ก็ออกนอก เส้นนอกเมืองนะคะ ซึ่งเราก็พักอยู่ที่โรงแรมแถวแถว แถวแถวนอกเมืองแหละค่ะ ทีนี้ อันนี้เป็นเส้นนอกนะคะ คุณผู้ชมก็ชมบรรยากาศเส้นนอกนะคะ ค่ะ เมื่อก่อนนี้เราพักที่ในเมืองนะคะ ก็จะไปเส้นตรงไปเลยนะคะ นี่เส้นที่ตรงไปศรีสะเกษนะคะ ถนนค่อนข้างโล่งนะคะ ตอนนี้ What time is it? อ๋อ six six เอ่อ ตอนนี้เวลาสี่โมงนะคะ เพื่อนๆ สี่โมงสามนาทีค่ะ ค่ะ ก็เชิญชมวิวนะคะ บรรยากาศนะคะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะคะ
Turn right onto Highway
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
Left onto Highway two thirty-one Bypass.
I gotta listen to
No music โอเค
Sorry, but I gotta listen.
เพื่อนๆคะ อันนี้เป็นแม่น้ำ สะพานข้ามแม่น้ำ มาครั้งที่แล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็ฟิล์มวิดีโออยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าฟิล์มตรงไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็ขอฟิล์มอีกครั้งนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะอ๋อด้านหน้าเราเป็นโรบินสันค่ะอ๋อเซ็นทรัลเซ็นทรัลอ๋อไม่ไกลนี่ จากจากเราเบลมานะคะ ตรงวงเวียนนะคะ มาที่เซ็นทรัลพลาซ่าไม่ไกลค่ะคุณผู้ชมคะ คือเมื่อก่อนเราก็จำจำ location ไม่ค่อยได้ เออมาบ่อยๆก็คงจำได้เนาะ ว่าถนนเส้นไหนใกล้กับสถานที่อะไรบ้างนะคะ อ๋อโชเฟอร์ก็
Mm.
Are you sure?
I don't know. I'm not sure anymore.
โอเค ค่ะ คือ โอเคค่ะคุณผู้ชม
Well, it says I'm arriving, but uh, I don't know what that means.
ถ้าเราเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้โชเฟอร์ก็ กำลังไปหาโรงแรมนะคะ
Oh, look there.
Yeah
There's the hotel there.
เออค่ะ โอ เค Oh you can turn back อะ
I actually got in the wrong entrance, but we're here.
โอเคค่ะ คุณผู้ ชม โชเฟอร์บอกว่ามาถึงโรงแรมแล้วว่าไง โอเค เดี๋ยวเรา เรา
Yeah, we have
เราเลี้ยวรถกลับนะคะ
Central.
คุณผู้ชมคะ เซนเซนทารานะคะ เป็นเครือของ เซ็นทรั ล
Where does it say check-in? Where does it say check-in? Or parking?
Yeah parking
Parking.
โรงแรมเซนทาราอุบลนะคะ คุณผู้ชม พวกเราจะหาที่จอดนะคะ แล้วก็ลงไปค่ะ ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นเซ็นทรัลพลาซ่านะคะ โรบินสันนะคะ คุณผู้ชมสามารถไปช้อปปิ้งได้นะคะ สะดวกสบายนะคะ โอเค แล้วจะลงไปนะคะเพื่อนๆ